ครับมื้อนี้ก็พาเสี่ยอันยองเพิ่นมาเฮ็ดโต๊ะขายลูกชิ้นนะครับ ธุรกิจเงินล้านเพิ่น เจ้าของร้านลงมือเองนะครับ วัดเองตัดเอง เชื่อมเองครับบ่ธรรมดาโอ้
แต่เต้มากลับมาคือมันเปลี่ยนไปหลายครั้งเลย
โอ้ไก่สีแดงนี้เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วมาตรฐานเลยไป ธรรมดาครับ
เอาแม่ตัวนี้นั่งทาสีพร้อม
จากช่างมาตรฐานครับผมจาก
ทาสีเอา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 รูปทาสีได้ป่ะนี่
ช่างครูเอิร์กครับผม นี่
ผู้มอง
อันยองนะครับ
อันนี้อันนี้ไอ้โฟร์แมนนี่
ติ่งอันยองครับ มาทำมื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับนี่
มาไอ้ทำโต๊ะไอ้ พันล้านของเรา
ลูกชิ้นลูกชิ้นพันล้านบ่
ลูกชิ้นพันล้าน
ยอดครับขายอยู่ไสครับนี่
ขายอยู่ร้านอันยองครับ
อยู่ไสล่ะร้านอันยอง
บ้านคำเตยตำบลคำเตยอำเภอเมืองจังหวัดนคร
ติดต่อได้เลยครับ อันยองนี่ครับ ซื้อก็ได้เซ็นก็ดีครับผม
ฮะ
ซื้อปีนี้จ่ายปีหน้าครับ เจ้าของร้านเพิ่นใจดี
บอก
นะครับผม
อยู่ไหน
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มใส่ขานะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ใส่ขา
เพราะว่าไอ้นั้นไปไปข้างหน้าเขาต้องปรับอีก
การในการ
บ่มันมันต้องเชื่อมเล็กเล็กมันบ่เต็มมันต้องเชื่อมตัวเล็กมันเต็มไปหาตัว อ๋อ เข้าไปอันนั้นเมื่อกี้นี้ก็มันจึงซอสหมูแล้วจัด ก็มาอยู่ข้างนี้พี่
ครับขั้นตอนนี้ก็เริ่มจะตกแต่งแล้วครับ เป็นขั้นตอนเจียครับ เจียเพื่อความละเอียด หลังจากนั้นเราก็สิทาสีครับ ครับตอนนี้เป็นช่วงเก็บงานนะครับ เคลียร์ หน้าที่เราเชื่อมนะครับ เพื่อให้มันเรียบเพื่อจะทาสีนะครับผม เจ้าของร้านเจียเองครับ
ก็จะสามเมตรสามเมตร
บ่ยอมบอกว่าเฮ็ดธรรมดาธรรมดา เดี๋ยวร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉันช่างมึงจะทิ่มได้จะทิ่มนี่ได้
ครับขั้นตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนประกอบแล้วครับ ก็ตัดไม้อัดมานะครับ เอามาประกอบใส่โครงเหล็กที่ เชื่อมไว้นะครับผมที่เหลือก็ ทาสีนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม วันนี้เสียอันยองเสียเยอะแน่ๆครับผม
งานง่ายๆบ่แม่นงานน้อยๆนะวันนี้ไปมางานทางเลย อย่างคนเรางานง่ายๆ ง่ายเลยนี่ก็จอดปั๊บก็ง่ายเลยเลยมันจะหมดมื้นพุ่นน่ะ
เรื่องง่ายบ่ยาก
มันแล้ว เออมันสิง่ายซะผู้เจ้าเขาบอกไอ้ไปนี่ง่ายไปมื้นพุ่นเนาะ ง่าย
เริ่มเริ่มใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เอาน็อตยิงตะปูยึดไม้อัดเข้ากับโครงเหล็กนะครับผม มีแต่ช่างในฝีมือนะครับนี่
โอ้บ่บ่แม่นช่างเอในตำนานบ่
วันนี้ไม่เสร็จไม่เลิกครับ ช่างเพิ่นบอกว่าจะเอาแล้วสองทุ่มครับผม
ฉะนั้น อัดไปทะลุ ไปยิง
ครับตอนนี้ก็เริ่มเป่าฝุ่นออกครับ เพื่อสิทาสีนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ร้านของเสี่ยติ่งอันยอง ตอนนี้เป่าฝุ่นออก
คือซิดดอก
เพื่อจะทาสีให้มัน
คอยใช่ไหม
ละเอียดครับผม
ไปเจ้า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
มา
เดี๋ยวเวลาเอาลงที่ร้านนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผมอันยองครับ ทางบ้านโทรมาตามแล้วครับ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วมันบอกครับนี่
ครับครับครับอีกประมาณ
นั่นบอกสิทาสีบอก
อีกไม่เกินชั่วโมงเสร็จ
อ๋อ
เหลือแค่ติดฝ้าเอ้ยติดอย่างติดอย่างติดอย่างจัน
อ๋อโอเค ติดฝ้านะมันเพดานแล้วครับผม
ติดอย่างนะติดหน้าต่างเขาเรียกว่าติดอย่างนะ
<laughs> มัวแล้วมัวแล้วเจ้านะ
ติยังมึงด้าหัวที่
ไปไปไปนั่งกินเฮ็ดเองเนาะ
เอานี่หานี่นั่นนี่ซับนี่งามแล้วมันนี่
อันนี้เริ่มทาสีแล้วครับสีดำครับเป็นเป็นมักสีดำ
แม่แล้วมันดีดใส่ตา นั่นเปื้อนแล้วเห็นบ่
มือให้มันใส่ก่อนเนาะ ถึงเวลาพักเราแล้ว
โอ้ยกูยังบ่ได้อยู่มึงเนี่ยไป
เร็ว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 
เอานี่ใส่นี่เมียมันจะหายหัว อาสนนซักตายังอยู่รถคือกันเนื่อมตาผ้าแดงขึ้นรถไม่ใช่ว่าเอาแบบพอแห้งเอา
โอ้ นั่นเป็นไหนงามปานนี้
เออทาเบาๆไป
บอก
โอ้เลอะแล้วเราครอบครอบมันเลอะแล้ว
ยาวๆไป
มือข้ามันครอบกันข้ามันนั่นสีเลยยังมันเลย
โอ้ครอบกันหาโอเคแต่ผมยังผมยังเอาเลยตามมาเลยน้ำเลย
ดูกันครับดูการทาครับ โยก
นี่มาแล้วยังสี
หมดแล้ว
โอ้ยหยอกหยอกครับหยอก
มึงทำเป็นเล็ก
บ่แล้วดอกเบิ้งแล้วบ่แล้วดอกครับมือ
ความว่าทางสีซ้อยเนาะมันบ่ให้เขาซ้อยเอาเบียร์ไก
ครับนี่ครับทา ทาเริ่มเสร็จแล้วผสมแลกเกอร์เยอะๆนะครับเพื่อให้สีแห้งไวนะครับ
ไอ้ไฟเฮือนไอ้เก่านั่นลง
เพราะอันนี้เป็นงานด่วนครับ
ฮะ ยังให้เขาขึ้นโค้งข่าวก่อนอาจจะไป
โอ้งามเลยวะ
เขาให้ไปเรื่อยก่อน
อ๋อนะเฮ้ยอันดู
ให้ขึ้นโค้งข่าวก่อนนะแต่
คุณหุงข้าวข้าวมันยังมันยังเลย
ให้ขึ้นโค้งข่าวให้ฟ้า
นี่ครับเรียบร้อยแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตอนนี้ครับ ทาโครงเหล็กแล้วครับ พอทาเสร็จก็รอสีแห้งก็ประมาณเกือบสี่ชั่วโมงนะ โอ้
สี่ทุ่ม
โอ้สี่ทุ่มสี่ทุ่มครับสี่ทุ่ม
สี่ชั่วโมงคุณเท่าทางป่าใหญ่เลยนะ
สี่ทุ่มครับสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครับผม
มันยิงได้มัน
ใกล้สีแล้วแล้วครับ
สี่ชั่วโมงเขาบอกว่า
นี่คือเอ่อ เขาเอิ้นยังไง
แล้วรถรถรถสิยกขึ้นรถได้อยู่
ห้านห้านขายของเพื่อนครับผมเสี่ยอันยองครับ
ในห้องมันแห้งไปเลย
ลงทุนได้นี่ครับ
บอรถเจ้าไหมมอไซค์ไหมตัวที่ให้ไล่ไล่หลังกันเอา
บ่ไหว บอกกูขี้มันใส่มือ
ครับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนตัดสังกะสีนะครับ เพื่อเอาไปยิงยึดเข้ากับ เคาน์เตอร์นะครับขายของ
ค่อยๆล้อค่อยๆมันเข้าเอง
จำแล้วจำแล้ว
เข้าเข้า
ดูข้อจริงจะเป็นอย่างนี้ไหมล่ะ
เป็นไฟที่เขาบอกแล้ว
โอ้ยครับ
มีคน
เอาขั้นตอนนี้คือขั้นตอนไหนครับนี่
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับแค่ยิงยิงยิงกันลม ยิงยิงยิงกันลมยิงกันไอ้
โอ้หาเมียมึงเมียจ๋า
เออนั่น
เขาก็กลับแล้ว
เบาเบา
วันนี้ก็ได้ปากกามาเอานี่มาทำเดี๋ยว
ปากกาครับปากกา
เอาปากกามานี่ไว้
เออโอเค
เอานี่ดีเลือดเปลืองว่ะ
การงานสร้างครับ ลูกชิ้นเงินล้าน
เออ
ได้ซื้อเลยเอาอันนั้นเรียบเลย
เออเรียกว่าคักเลย
ปีงานครับ
มีไฟข้างในเลยมันนะ
เรียบร้อยครับ ติ่งอันยองครับ อันนี้คือ
ขายลูกชิ้นเมียมันซื้อขายลูกชิ้นขายดีก็ด้าน
เคาน์เตอร์เซอร์วิส โอ้พ่อแม่ เคาน์เตอร์ขายลูกชิ้นครับผม เสร็จโดย by ช่างติ่งอันยองครับ สุดยอด
ชื่อไปเป็นกับแก้มเหมือนกัน
โอ้โห
ติดต่องานได้ครับติดต่องานได้
โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมโดยการเมิดมือนะครับ
ถ้าไปเชฟเนี่ยก็ติดต่อได้
เดี๋ยวพัฒนา
จัน
ยัง
มานี้